สวัสดีนักเรียนต่อไปนี้เป็นการเรียนสถิติ ตอนที่ยี่สิบหกต่อต่อจากคราวที่แล้วแต่ว่าจะเป็นหัวข้ออันใหม่เนาะ เอ่อตอนที่สิบหกนักเรียนก็ใช้เอกสารเล่มเดิม เปิดเอกสารไปในหัวข้อ เรื่องการวัดการกระจายการกระจายสัมการวัดการกระจายของข้อมูลในหน้าที่สี่สิบ หน้าที่สี่สิบก็ขอทวนนิดหน่อย การกระจายมีสองวิธีการวัดกระจายของข้อมูลมีสองวิธีก็คือการกระจายสัมบูรณ์กับ การกระจายแบบสัมพัทธ์ที่สัมบูรณ์จะมีแบ่งออกเป็นการข้อมูลเพียงชุดเดียวมีสี่ชนิดได้แก่พิสัย พิสัยระหว่างควอไทล์แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานความแปรปรวนตอนนี้จะมาหัวข้อ ส่วนอันนี้หัวข้อหนึ่งหัวข้อสองสอนไปแล้วนะก็เหลือแต่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งเราจะเรียนตอนคาบนี้ ส่วนเบนมาตรฐานก็คือตรงนี้อ่ามันคืออะไรนักเรียนเปิดไปดู ในหน้าที่สี่สิบสามเนาะ หน้าที่สี่สิบสามส่วนเบนมาตรฐาน ส่วนเบนมาตรฐาน ของมันตรงนี้ก่อน เอ่อคืออะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า standard deviation standard deviation ตัวย่อของเขาก็คือ เอส ดี อ่า เอส ดี หรือ ตัว S ก็ได้ส่วนเบนมาตรฐานตัว S ก็ได้ ส่วนมาตรฐานเป็นค่าวัดการกระจายที่บอกให้ทราบว่าค่าสังเกตแต่ละค่าต่างจากค่ากลางเท่าไหร่ ค่ากลางในที่นี้หมายถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตมากน้อยเพียงใดเนาะ เป็นค่านิยมสถิติยอมรับว่า เป็นการกระจายที่ละเอียดดีที่สุดดีที่สุดนะเมื่อเทียบกับการวัดการกระจายแบบอื่นเพราะเป็นการวัดกระจายใช้ทุกค่าของข้อมูลมาคิด สูตรเอาสูตรกันเลยสูตรก็บอกว่า ซิกมากรณีนี้อันแรกเป็นกลุ่มประชากรกลุ่มประชากรอันนี้สูตรประชากร ของกลุ่มประชากรมีสองแบบกลุ่มประชากร เอ่อซิกมาอันนี้อ่านเครื่องหมายอย่างนี้ซิกมาเนาะ เวลาอ่านอ่านว่าซิกมา ซิกมาเท่ากับ square root ซิกมา x ลบมิว กำลังสองส่วน n ไอ้คำว่ามิวตัวนี้ อ่านว่ามิวมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ย มีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของคะแนนของข้อมูล อ่านว่ามิวค่าเฉลี่ยเลขคณิต มิวหรือบางทีก็ใช้เป็น x bar ก็ได้นะถ้ากลุ่มประชากรใช้ใช้ตัวมิวแทน ก็สูตรก็คือ square root sigma x ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n หรืออีกสูตรหนึ่ง sigma x กำลังสอง x คือคะแนนนะ x x คือคะแนน sigma x กำลังสองส่วน n ลบด้วยค่าเฉลี่ยยกกำลังสองลบด้วยมิวกำลังสอง n สูตรนี้สูตรหมายเลขหนึ่ง จะแบ่งออกเป็นอันแรกคือกอไก่อันที่สองคือขอไข่ครูจะตั้งเนี่ยหนึ่งกอกับหนึ่งขอ ต่อไปในกรณีที่ไม่สามารถศึกษาข้อมูลทั้งหมดของประชากรได้คือเป็นข้อมูลจากตัวอย่างถ้าเป็นตัวอย่างสุ่มออกมา เป็นตัวแทนกลุ่มประชากร คือกลุ่มประชากรมันเยอะเกินไปไม่สามารถศึกษาได้ก็เอาตัวแทนออกมาเป็นกลุ่มตัวอย่าง ส่วนมาตรฐานของตัวอย่างคือ S หรือ เอส ดี เป็นค่าประมาณของตัวซิกมาตัวกลุ่มประชากรคำนวณจากให้สูตร S อันนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างพวกเป็นกลุ่มตัวอย่าง อันแรกกลุ่มประชากรอันที่สองในกลุ่มตัวอย่าง S เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ลบหนึ่ง เราหารด้วย n ลบหนึ่งนะแตกต่างกับอันนี้หาร n เฉยๆแต่นี่เป็น n ลบหนึ่ง หรือเท่ากับ square root sigma x กำลังสองลบ n คูณ x bar กำลังสอง ยกกำลังสองเฉพาะตัว x bar ส่วน n ลบหนึ่ง ดูตรงหมายเหตุ ทางปฏิบัติมักเป็นข้อมูลที่เป็นตัวอย่างของประชากร โยมใช้ S แทน sigma นะวิเคราะห์ข้อมูลใช้ S แทน ตัวประมาณของ sigma อยู่เสมอ ข้อหนึ่งข้อสองสูตรคำนวณสูตรมาตรฐานข้อมูล S พบได้ทั้งหารตัวหาร n แล้วก็ n ลบหนึ่ง แต่ ถ้าเราหาร n ลบหนึ่งคือตัวตัวส่วนตัวหารน้อยใช่ไหมไปนิดนึงค่าที่ได้ก็จะสูงกว่าหารด้วย n นิดนิดหน่อย เอกสารนี้ก็ก็ใช้หารด้วย n ลบหนึ่ง ก็แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าข้อมูลขนาดเล็กก็แตกต่างกันเยอะแต่ถ้าข้อมูลปัจจุบันเยอะๆนี่ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ อย่างที่หนึ่งให้นักเรียนไปดูเอง สรุปสูตรก็จะมีสองสูตร สูตรแรกประชากรสูตรสองก็พวกกลุ่มตัวอย่าง ประชากรกลุ่มตัวอย่างคงเข้าใจนะประชากรหมายถึงว่าศึกษากลุ่มใหญ่ๆเลย พอมันเยอะเกินไปเราก็จะ สุ่มออกมาการจับฉลากก็ได้เลือกออกมาโดย สุ่มออกมาจับฉลากออกมาเป็นเป็นรวมและรวมเป็นกลุ่มย่อยเรียกกลุ่มตัวอย่าง ก็ใช้สูตรอีกแบบหนึ่งนะเพื่อความสะดวกในการศึกษาเพราะว่า คนเยอะเช่นจะถามข้อมูลนักเรียนม หก ทั้งระดับเนี่ยเยอะเกินไป เราก็ สร้างกลุ่มตัวอย่างขึ้นมาโดยการเลือกตัวแทนกลุ่มแต่ละห้องมากลุ่มละห้าคนห้าคนห้าคนมารวมกัน สิบหกห้องก็มารวมกันประมาณแปดสิบคนใช่ไหม ก็เป็นกลุ่มตัวอย่าง นี่อย่างเงี้ยนะ อันนี้กลุ่มตัวอย่างจะแบ่งเป็นสูตรกอไก่อันนี้สูตรขอไข่นะ นักเรียนก็ดูสูตรในหนังสือชีตเอกสารเนาะ ต่อไปก็จะให้ตัวอย่างหน่อย อ้าวทุกคนเปิดไปในหน้าที่สี่สิบห้า ให้จดหน่อย ถ้าโจทย์ไม่ระได้ระบุว่าเป็นกลุ่มอะไรให้ถือว่าเป็นกลุ่มประชากร จดไปนะถ้าโจทย์ไม่ได้ระบุว่าข้อมูลนี้เป็นกลุ่มอะไร ให้ถือว่าเป็นกลุ่มประชากร แต่ถ้าโจทย์ระบุว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างโจทย์ก็จะระบุมา มาเองอย่างชัดเจน ถ้าไม่ได้ระบุอะไรให้ถือเป็นกลุ่มประชากรเนี่ยจดออกไป เป็นถือหลักในการทำ เอ่อต่อไปตรง ความแปรปรวนนี่ ครูจะอธิบายทีหลังเนาะ อธิบายไปเลยก็ได้ เอาหัวข้อที่สี่ระหว่างส่วนเบนมาตรฐานกับความแปรปรวนความแปรปรวนคือค่าที่วัดจากการกระจายข้อมูลโดยคำนวณจากกำลังสองของส่วนเบนมาตรฐานหมายความว่าความแปรปรวนเราก็เอาซิกมาเนี่ยมายกกำลังสองซะ หรือเอาส่วนเบน S มายกกำลังสองซะ ใช่ไหม นั่นเอง ทีนี้สมมุติว่าเรามีจำนวน นะ สมมุตินะ รากที่สองของ x เรายกกำลังสองเข้าไปซะ ก็จะเป็นอะไรรากที่สองของ x คูณ x ออกมาได้เป็น x ใช่ไหม เพราะรากที่สองของ x แล้วยกกำลังสองเข้าไปรากก็หายไปก็เอาตัวข้างในได้ x อย่างเดียว เช่นเดียวกัน ความแปรปรวนเมื่อเรา เอาส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองเข้าไปก็รากที่สองในยกกำลังสอง ยกกำลังสองปั๊บเครื่องหมายรากก็จะหายไป นะเพราะฉะนั้นความแปรปรวนของประชากรก็คือสูตรจะไม่มีเครื่องหมายรากที่สองก็จะได้เป็นซิกมากำลังสองนะอ่าเดี๋ยว ทวนให้ดู ความแปรปรวนเกิดจากตรงนี้ยกกำลังสองใช่ไหมยกกำลังสองทั้งสองข้าง พอยกกำลังสองปั๊บรากที่สองก็หายไปยกกำลังสองปั๊บรากที่สองก็หายไปนั่นเอง จึงได้สูตรว่า ความแปรปรวน จึงได้สูตรว่าความแปรปรวนคืออะไร ความแปรปรวนก็คือซิกมา x ลบมิวกำลังสองส่วน n หรือซิกมา x กำลังสองส่วน n ลบด้วยมิวกำลังสองอันนี้กรณีเป็นความแปรปรวนของกลุ่มประชากรประชากรสูตรที่หนึ่งใส่ไป แบ่งเป็นหนึ่งก หนึ่งขอความแปรปรวน แบ่งเป็นสองสูตรได้ต่อไปความแปรปรวนของตัวอย่างกลุ่มตัวอย่าง ใช้ตัว s แทนอันนี้ใช้เครื่องหมายซิกมาอันนี้ใช้ตัว s s กำลังสองเท่ากับซิกมา x ลบ x bar ตัวอย่างเราใช้ x bar นะ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งสังเกตดูที่ n ลบหนึ่งเท่ากับ สูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งหรือใช้สูตรนี้ก็ได้หรือเท่ากับซิกมา x กำลังสอง ลบ n คูณ x bar กำลังสอง n คูณ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่ง นะอันนี้ n จำนวนข้อมูลทั้งหมดคูณ x bar กำลังสองยกกำลังสองเฉพาะตัว x bar เท่านั้น สูตรก็พยายามไปท่องจำให้ได้ ไม่ไม่ยากอะไรนะ เอาขีดเส้นใต้เพราะฉะนั้น เราเรียนสองเรื่องนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกับความแปรปรวน ความแปรปรวนก็คือเอาส่วนเบี่ยงมาตรฐานยกกำลังสองซะ ใช้สูตรคล้ายกัน แต่ความแปรปรวนไม่ต้องใส่รากที่สอง จำงี้ก็แล้วกัน ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดและให้เรียนทำ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง ในหน้าที่ สี่สิบห้า แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่ง เอาข้อหนึ่ง เปิดเอกสาร จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของของกลุ่มประชากรข้อนี้สูตรใช้สูตรกลุ่มประชากร มีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก n เท่ากับหกจำนวน n เท่ากับหกจำนวน สูตรประชากรก็คือซิกมาเท่ากับ square root ซิกมา x ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n ใช่ไหม มันเราจะต้องหาตัวตัวมิวตัวนี้ก่อนค่าเฉลี่ย ใช้หาค่าเฉลี่ยซะก่อน ค่าเฉลี่ยก็คือเอาสองบวกสี่บวกหกบวกแปด บวกสี่บวกสองบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลหารด้วยหก ได้สี่สองหกมิวได้เป็นเจ็ดตกลงได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับเจ็ด อันนี้ค่าเฉลี่ย เลขคณิตเนาะ ถ้าจะบอกเป็นภาษาไทยค่าเฉลี่ยเลขคณิต อ้าวเข้าสูตร ซิกมาเท่ากับ square root ซิกมา x ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n คุณไม่ได้ใส่ตัว i ตัว i อะไรนะไม่ได้ใส่ก็ได้ ซิกมา x ลบมิวทั้งหมดกำลังสองส่วน n ก็ มิวคือเจ็ดใช่ไหมคะแนนแต่ละตัวคือ x ตรงนี้คะแนนแต่ละตัว x แต่ละตัว เป็นค่าสังเกต x แต่ละตัว x เป็นสองก็สองลบเจ็ดกำลังสองบวก สี่ลบเจ็ดกำลังสองบวกหกลบเจ็ดกำลังสองบวกแปดลบเจ็ดกำลังสองบวกสิบลบเจ็ดกำลังสองบวก สองลบเจ็ดกำลังสอง สองลบเจ็ดได้เป็นลบห้าใช่ไหมลบห้ากำลังสองห้าลบห้าลบคูณลบห้าห้ายี่สิบห้า สี่ลบเจ็ดได้ลบสามลบสามกำลังสองลบสามคูณลบสามได้เป็นเก้า หกลบเจ็ดเหลือหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งลบคูณลบเป็นบวกได้หนึ่ง อันนี้ก็ลบเจ็ดกำลังสองเท่ากับหนึ่งอันนี้ก็ได้เป็นเก้าอันนี้ได้เป็นยี่สิบห้า นะทำคล้ายๆกันถอดรากที่สองหารด้วย n คือหก ความยาวของรากลงมาคุมข้างล่างเลย ข้างบนรวมได้รากที่สองของเจ็ดสิบส่วนหก ตัดทอนนะสองตัดทอนก็คือ square root รากที่สอง สามสิบห้า ส่วนสาม สามส่วนสามเราหารออกมาได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดหกหก สิบเอ็ดจุดหกหก แล้วเพราะฉะนั้น ใช้เครื่องคิดเลขไปก่อนนะถอดรากที่สองเครื่องคิดเลขไปก่อน ประมาณ สามจุดสี่สอง ก็เป็นอันตัวข้อหนึ่งแบบหัด ห้าจุดหนึ่ง นี่ก็ทำไปเลย คงทำทันเนาะ อืม อ่ะ ต่อไป ข้อที่สอง จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลตัวอย่างนี่ เขาใช้คำว่าตัวอย่างเพราะนั้นสูตรตัวอย่างก็คือต้องใช้สูตรอะไร S ใช่ไหม square root sigma x ลบ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งใช่ป่ะ เนี่ยต้องใช้สูตรนี้อ่านักเรียนต้องนึกถึงสูตรนะใช้สูตรอะไร เพราะฉะนั้นต้องหา x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตศกร นะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตศกร อ้าวหา x bar หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้า n เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน ก็หารด้วยห้า แปด เก้ากับสองสิบแปด สิบแปดเจ็ด เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารห้าก็เท่ากับห้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับห้าเก็บไว้ก่อน นะ
ขอพบ นางสาวธัญรดา มนตรีบูล
ต่อไป หาส่วนเบนมาตรฐานใช้สูตร
ขอพบนางสาวธัญรดามนตรีบูล
S เท่ากับ square root ผลรวม
พบที่ห้องประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
นะ x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ลบหนึ่งเห็นไหม ใช้สูตร n ลบหนึ่งนะ square root x คะแนนแต่ละตัวก็คือหนึ่ง หนึ่งลบห้ากำลังสองบวก สามใช่ไหมตัวสองสามลบห้ากำลังสองบวก ห้า ห้าลบห้ากำลังสองบวก เจ็ด เจ็ดลบห้ากำลังสองบวก เก้าลบห้ากำลังสองบวก ห้าลบห้ายกกำลังสอง ทีนี้ขีดเส้นใช่ไหมส่วน เครื่องหมายลากยาวลงมาข้างล่างเลยคุมคุม n ลบหนึ่ง n คือ n เท่ากับห้า ห้าจำนวนก็ห้าลบหนึ่ง ห้าลบหนึ่งคือสี่เนาะ อ้าวก็ค่อยๆใส่ค่าค่อยทำไม่ยากนะตัวเลขมันเยอะท่านเองไม่มีอะไร ก็เท่ากับ หนึ่งลบห้ายกกำลังสองหนึ่งลบห้าได้ลบสี่ ลบสี่กำลังสองก็เป็นสิบหก สามลบห้าได้เป็นลบสองลบสองกำลังสองลบลบเป็นบวกได้เป็นสี่ ห้าลบห้าหรือศูนย์ไม่มีความหมายเลย เจ็ดลบห้าลบสองสองยกกำลังสองสองยกกำลังสองเป็น เจ็ดลบห้าเหลือสองสองยกกำลังสองเป็นสี่บวก เก้าลบห้าเหลือสี่สี่กำลังสองเป็นสิบหก ส่วน ห้าหนึ่งเหลือสี่อันนี้ ค่อยๆทำ เอ่อสิบหกบวกสี่ยี่สิบสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบยี่สิบกับยี่สิบเป็นสี่สิบแล้ว สี่สิบ ไหมสามสิบสามเอ่อยี่สิบยี่สิบรวมเป็นสี่สิบ สี่สิบส่วนสี่เท่ากับ square root สิบ ค่าโดยประมาณ ใช้โทรศัพท์ค่าโดยประมาณ สามจุดหนึ่งหก ค่าส่วนเบนของ นี้ สามจุดหนึ่งหก โดยประมาณ อ้าวนี่ใส่ถูกไป ก็ได้ไปสองข้อแล้วเนาะ ได้ไปสองข้อ พักทีมั้ง